ต้องบอกว่าในเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เริ่มคลี่คลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้ผู้ประกอบการก็เริ่มที่จะเดินหน้าในเรื่องของการทำธุรกิจแล้วค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเองธนาคารกรุงเทพนะคะ เลยมีการจัดอบรมหลักสูตรนะคะ เพื่อลับคมผู้ประกอบการธุรกิจให้มีความเชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นมีการเปิดเผยกันนะคะ จากทางด้านของดร.กอบศักดิ์ภูตระกูล กรรมการรองผู้จัดการใหญ่และเลขานุการบริษัทธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน เปิดเผยค่ะว่าธนาคารได้เปิดตัวหลักสูตรอบรม The Big Blue Ocean รุ่นที่ หนึ่ง เพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดใหญ่ ให้สามารถยกระดับศักยภาพทางธุรกิจ เข้าสู่โลกยุคใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ตลอดจนแนวทางการบริหารในปัจจุบันที่เน้นทำความเข้าใจปัญหาของลูกค้าอย่างลึกซึ้งค่ะเพื่อเป็นการช่วยแก้ไขปัญหาพร้อมกับส่งมอบประสบการณ์ที่ดีในทุกขั้นตอน ที่จะถือว่ามีส่วนสำคัญที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถปรับรูปแบบของธุรกิจ ให้สอดคล้องกับตลาดยุคใหม่ และเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันในระยะยาวได้อีกครั้งค่ะโดยรายละเอียดหลักสูตรนะคะ ถูกออกแบบให้เหมาะสมกับเจ้าของธุรกิจหรือว่าทายาทที่พร้อมเปิดรับความเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีและการจัดการธุรกิจยุคใหม่ มุ่งเน้นความรู้ด้านกลยุทธ์การตลาด และการจัดการเพื่อเตรียมพร้อมองค์กรสู่ยุคดิจิทัล โดยจะเรียนรู้นะคะผ่านประสบการณ์ตรงจากผู้บริหารธุรกิจชั้นนำระดับประเทศที่ประสบความสำเร็จ รวมถึงผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ ที่ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรในหลักสูตรนี้ค่ะโดยดร.กอบศักดิ์บอกด้วยนะคะว่าปัจจุบันสถานการณ์จากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้กลับสู่สภาวะปกติ ดังนั้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจก็ต้องเดินหน้าอย่างเต็มที่อีกครั้งค่ะ ธนาคารกรุงเทพจึงสนับสนุนให้ผู้ประกอบการต้องเริ่มปรับโมเดลธุรกิจใหม่ ให้สอดคล้องกับพฤติกรรมลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงไป โดยธนาคารยังคงยึดมั่นการเป็นเพื่อนคู่คิด และสนับสนุนให้ลูกค้าก้าวสู่การเติบโตในยุคใหม่ได้อย่างแข็งแกร่งและยั่งยืนค่ะ
เป็นเพื่อนคู่คิดอย่างแท้จริงเลยนะคะ เพื่อที่จะสนับสนุนให้ผู้ประกอบการไทยนั้นเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งต่อไปแล้วค่ะ